สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ป๊าดพี่น้อง บรรยากาศลำชีเช้าๆนะครับ น้ำไหลเชี่ยวไปทางขวานะครับ เอ๊ะแต่ว่าทิศก็ไหลลงไปทางเดียวกันกับแม่น้ำโขงเด้เนาะครับ แม่น้ำโขงก็ไหลไปฝั่งนี้ฝั่งขวา ลำชีก็ไหลไปฝั่งขวานะครับ ว้าย <laughs> ว่าวันนี้มันเหี่ยวใส่กล้องได้จั่งใด ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเต้ยลานะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาย่างลงไปเบิ่งมุมนั้นนะครับ <coughs> โอ๊ย ตอนนี้คืองดน้ำเย็นโดยปริยาย โอ๊ยแต่ว่าต่อให้มีน้ำเย็นก็บ่กินดอกเด้อถ้าว่าอากาศจั่งซี้ 23 องศานะครับตอนนี้ ที่บ้านท่าสะแบง วัดท่าสะแบง บ่แม่นบ้านท่าสะแบง 23 องศา ป๊าด รับเห็นกับน้ออนง อ้ายคง แต่เดือนห้า เอ้า คือว่ามีคนเกิบลอยน้ำบ่แม่นติ บ่แม่นนี่ติเกิบเขาอะ มันมางอยอยู่นี่บ่ เฮ้อ นี่นะครับมาสำรวจ ป๊าด มันสิเป็นตาโลมลงบ่ล่ะ อันน้ำนี่มันเป็นน้ำเยี่ยวเขาหรือว่าน้ำเขามาอาบเดี๋ยวนี้ นะครับลำน้ำชี เสียดายไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นน่ะ นี่นะครับพี่น้อง ว้าว คือจั่งถ่าย MV นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีพระอาทิตย์ขึ้นสูงสูงคือสิงามนะครับ อันนี้คือถ่ายลำน้ำชีช่วงเช้านะครับ ให้เบิ่งเลย ใจจริงอยากไปถ่ายอยู่หน้าพญานาคนะครับ แต่ว่ามันต้องข้ามรั้วหนามไป และอีกอย่างหนึ่งเขาอ้อมสังกะสีไว้หม้องนั้นนะครับ ก็เลยบ่ได้ไป ตรงอั่นปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมานะครับ บ่เป็นหยังนี่ บ่ได้มีแต่ลำน้ำชีเด้อพี่น้อง วิวอันงามงามนี่ เดี๋ยวผมพาไปอีก พี่น้องก็คงสิได้เห็นในหลายหลายช่องแล้วล่ะ แต่ว่าช่องผมเดี๋ยวสิถ่ายช่วงเช้าให้เบิ่ง เพราะว่าเขาไปถ่ายช่วงอั่นสาย ช่วงมันมีแดดแล้ว มันก็อีกวิวหนึ่ง บัดยามเช้ามามันอีกวิวหนึ่งเดะ บ่คือกันเดะ โอ๊ะ โอ้ นะครับ ตอนนี้กำลังสิส่งอั่นศิลปินลงแล้วนะครับ ดนตรีนี่ขึ้นนี่รู้เลย แล้วก็สิแล้วงานแล้วนะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพจากงานจะมา ที่ทำให้ขอบคุณพี่น้องทางร้อยเอ็ดสุขุมทุกคนเด้อ วันนี้พี่น้องขอต่อเวลาของเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ให้พี่น้องทุกท่านเดินทางกลับบ้าน
ปานใดสิเซาเจ็บคอน้อ อยากร้องเพลงอยากรำแล้วน้อ
แสนเงินล้าน
บ่ได้อัดลำลงโทรศัพท์จักเทื่อเลย ปื๊ด หัวแต่มาเห็นว่ารถจอดเรียงกันไสไลข้างหลังรถบัสนะครับ เป็นตาได้ออกง่ายไปล่ะ บ่อนนี้บึงบัวนะครับ สิไปถ่ายบ่อนพู้นล่ะ หลังรถเขาพู้นล่ะ บ่อนตรงข้ามกอไผ่พู้นล่ะ มันจั่งงามนะครับ โอ้ย แต่ย่างส่ำนี้ก็เมื่อย รอบหน้ามันสิบ่ได้เอาน้ำเปล่าใส่พู้นรึคน โอ้ย <laughs> ให้หัวเจ้าของแหน่ถ่อนพี่น้อง เนี่ยนะครับ เอาบ่อนนี้ก็ได้งามคือเก่า ดงดอกบัวนะครับพี่น้อง บ่กล้าลงไปดอก เพราะว่าเท้าผมเป็นแผลนะครับ เสียดายแรงบ่มีพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ บัวงามแรงนะครับ สิซูมจั่งใดให้ภาพบ่แตก เอ้ย บ่อนนั้นบ่หนากว่าบ่หรือจั่งใด หรือเป็นป่าข้าวโพดเขา โอ๊ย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  ตกซะเนาะ ละเห็นลำชีไหลล่อง พี่มายืนคอยมองมาคอยจ้องอยู่ริมท่า ร้องบ่ได้ซ้ำพี่น้อง เจ็บคอ <coughs> อาศัยเว้าเป็นผญาเอาพอได้อยู่นะครับ เนี่ยบัว นะครับ บรรยากาศงามงามช่วงเช้า แต่ว่าอั่นมุมในป่าไผ่มันดีแรงเดะพี่น้อง มุมในป่าไผ่ อั่น ที่ว่ามานอนหว่างเช้านะครับ หว่างสลบไสลไปนี่ บัดนี้มันตื่นแล้วนะครับ มันฟื้นแล้ว ไคแหน่ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ไอนะครับ ส่วนปวดหัวอัดยาแก้ปวดเข้าไปมันก็ไคแหน่นะครับ ยังดีว่าบ่เป็นอิหยังหลาย ตอนแรกกังวลแรง เพราะว่าด้วยการทำงานนะครับ พักผ่อนไม่เต็มที่ นอนไม่เป็นเวลา กินไม่เป็นเวลา จั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แล้วเรื่องสารอาหารอีกนะครับ บางทีก็กินเท่าที่มี กินนั่นกินนี่ ก็เลยว่า เอ้า มันสิมาเป็นจั่งซี้ง่ายง่ายติ ผู้อื่นเขาอยู่กันมาตั้งหลายสิบปีคือบ่เป็นว่าซั้น ไปทางใดน้อนี่ <laughs> นี่นะครับ ป๊าด เสียงจุดกระโพกโป้งป้างโป้งป้างนะครับพี่น้อง
มื้อแลงงานฟรีบ่มื้อแลง
มื้อแลงบ่แน่ใจครับแม่
ติ
<laughs>
โอ้ยน่าลูกหล่ะ
ครับ
อีกว่าอยู่สมเด็จ
ว่าไปว่ามามุมนี้มันงามกว่าเดะพี่น้อง ไปมุมอันนั้นมัน อั่น ต้นไผ่บังแหม โอเคครับพี่น้องก็สิขอลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เอาบรรยากาศยามเช้าลำชีกับดงบัวมาฝากนะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฟลุ๊คขวัญใจด้วยนะครับพี่น้อง